สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 18 ตุลาคมนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูสาเหตุนะครับว่าทำไมเอเย่นซาร่าถึงเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของเรอัล มาดริดนะครับหวังที่จะยื่นอาซาแลกกับซาร่าด้วยมีข่าวลือแบบนั้นรวมไปถึงสถิติของฟีร์มีโน่แล้วก็เกร็ดอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจรวบรวมมาฝากเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บแล้วก็ยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนนะครับทำจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% นะครับ รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บเนี่ยก็ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าช่วยได้มีทั้งชนิดน้ำชนิดเม็ดนะครับสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาเริ่มต้นไล่เรียงข่าวสารกันเลยก่อนอื่นเนี่ย เมื่อวานเนี้ย นะครับหลังจากไลฟ์สดหลังเกมไปใช่ไหมครับแล้ววันอาทิตย์ผมก็ไม่ได้ทำข่าวเพราะว่าก็หยุดพักผ่อนไปนะครับแต่ว่ามันมีข่าวนี้ผมเห็นแล้วจากสื่อนู้นสื่อนี้ก็นำไปเล่นกันนะครับจาก The Mirror นะคือต้นฉบับเป็น The Mirror นะครับเขาบอกว่าเอเย่นของซาร่านี่นะ บินมาที่ประเทศอังกฤษเมื่อวันเสาร์ นะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบินมาเพื่อที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลแล้วก็ต้องการเรียกร้องค่าเหนื่อย 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่คือที่ The Mirror รายงาน ซึ่งผมพูดอยู่เสมอใครที่ตามผมก็จะทราบดีว่า The Mirror เป็นสื่อสาย gossip ที่ความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำ ยกเว้นเสียว่าจะต้องมาจากนักข่าวบางคนที่มันน่าเชื่อถือสมมุติถ้าเป็นนักข่าวสายหงส์ของเว็บเนี้ยมันก็มีอยู่คนเดียวที่น่าเชื่อถือที่สุดนั่นก็คือเดวิดแมดด็อกแต่ ข่าวนี้ครับ confirm ครับว่าไม่ได้รายงานโดยเดวิดแมดด็อกรายงานโดยคนที่ชื่อว่าจอร์ริชาร์ดสันแล้วก็ดาร์เรนเวลส์นะครับเป็นนักข่าว digital writer ของเขาซึ่งก็ต้องบอกว่าความน่าเชื่อถือยังต่ำอยู่นะฮะ คืออย่างที่เราทราบกันนักข่าวสายหงส์ทุกคนรายงานตรงกันหมดว่า ค่าเหนื่อยที่ซาร่ากับเอเย่นเรียกเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 400,000 โดยประมาณนี้แต่อันนี้พุ่งพ่างมาเลย 500,000 พอเห็นซาร่าฟอร์มดียิงในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดปุ๊บก็ใส่ตัวเลขมาเลยว่า 500,000 ดังนั้นตรงเนี้ย ให้เราใช้วิจารณญาณไว้สูงๆเลยนะครับทีนี้ถามว่าเอเย่นของซาร่าบินมาอังกฤษจริงหรือไม่ คำตอบก็คือบินมาจริงครับ คือเดอะมิลเลอร์เขาก็ไม่ได้โกหกที่ว่าบินมาอังกฤษ แต่เดอะมิลเลอร์เขาก็ใส่เลยว่ามาเพื่อเจรจาสัญญาแต่ว่าในเบื้องต้นผมอยากบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่า เขาน่าจะถูกเชิญมางานนี้มากกว่าเพราะว่าหลังจบในเกมเมื่อวันเสาร์ ที่เราเตะกับวัตฟอร์ดวันอาทิตย์เนี่ยซาร่าและเอเย่นส่วนตัวของเขานะครับที่ชื่อว่า รามี่อัมบัตอิซ่าเนี่ยให้ผมให้ดูหน้านะครับในรูปอื่นๆนะ ว่าให้ดูว่าใช่ไหมเพราะยังไงก็ใช่ฮะเนี่ยเอเย่นซาร่าหน้าตาแบบนี้นะครับ มาที่งานในกรุงลอนดอนครับ งานที่จัดขึ้นโดยเจ้าชายวิลเลียม นะครับ นี่ครับ ซาร่าก็ไปร่วมงานนี้กันด้วย นะครับเขาเรียกว่าเป็นงานที่ชื่อว่า Earthshot Prize Award จัดขึ้นโดยปรินซ์วิลเลียมงานนี้จัดขึ้นมาเพื่ออะไรครับ งานนี้จัดขึ้นมาเพื่อเป็น พิธีในการมอบรางวัลให้แก่ บุคคล ที่ ทำกิจกรรมหรือทำอะไรก็ตามที่ทำเพื่อ เขาเรียกว่ารักษาสิ่งแวดล้อมโลกมีมอบรางวัลเนี่ยเป็น5หมวดหมู่โดยประมาณนี้นะครับก็จะเป็น1เลยคืนสภาพธรรมชาติคืนสภาพ เขาเรียกว่าแม่น้ำ มหาสมุทรนะครับแล้วก็ สภาพอากาศมันจะแบ่งเป็นหมวดอย่างนี้นะครับแล้วก็คืนสภาพเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับขยะให้ขยะหมดไปจากโลกแล้วก็การแก้ไข สภาพอากาศของโลกใบนี้นะครับ climate ต่างๆนั่นแหละมันก็จะมอบเป็นรางวัลเป็นชนิดรางวัลเหล่านี้ซึ่งภายในงานนี้เขาก็มีการเชิญพวกศิลปินนักร้องมาด้วยอย่างเช่นพวกเอ็ดเชียแลนนะครับ KSI ศิลปินแรปเปอร์ชื่อดังโคเพนะฮะอะไรพวกนี้มาเพื่อร่วมงานด้วย เช่นเดียวกับเชิญซาร่ามาด้วย นี่ครับซาร่ายืนกับเอเย่นเห็นไหมอยู่ทางขวานี้แล้วก็เห็นพวกเอ็ดเชียแลนไหม ก็เชิญพวกนี้มาด้วยแล้วก็ซาร่าเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เขาบอกว่า ขึ้นไปเพื่อพูดนิดนึงแล้วก็จะประกาศว่าในหมวดของ ocean เนี่ยใครเป็นคนได้ ซึ่งนี่ครับมีภาพมาฝากด้วยครับซาร่าก็จะเป็นพูดในหมวด ocean นะซาร่าก็พูดถึงความสำคัญเขาบอกเขาอินกับเรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำ ocean เกี่ยวกับมหาสมุทรเป็นอย่างมากนะครับ นี่แล้วเขาก็บอกว่า เราก็ต้องตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีเพราะว่าไม่แน่หรอกอีกภายในจบ100 ปีหลังจากเนี้ย โลกของเราเนี่ยอาจจะเต็มไปด้วย พลาสติกมากกว่าฝูงปลาก็ได้ ในแม่น้ำในมหาสมุทร ดังนั้นเราก็ต้องเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเขาก็ประกาศแล้วผู้ที่ได้รางวัลคือฟึบฟึบเนี่ยก็เหมือนอย่างเงี้ยเป็นงานประกาศรางวัลเรียกได้ว่าซาร่าถือว่า ได้รับคำเชิญจากเจ้าชายไปด้วยนะครับเจ้าชายปรินซ์วิลเลียม อันนี้คือสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็ด้วยความที่ เอเย่นของเขาอ่ะ ก็คงก็มาด้วยนะแต่ถามว่า เอเย่นของเขาเนี่ยบินมาอังกฤษเพื่อที่จะมาแค่งานนี้อย่างเดียวเลยไหม ผมว่าจริงๆแล้วก็คงไม่ใช่หรอก นะก็อาจจะไหนๆมาแล้วอ่ะมันอาจจะมีอย่างอื่นด้วยก็ได้ถูกไหมอย่างเช่นจบงานนี้ก็อย่าเพิ่งกลับที่พัก ประเทศที่มาสินะเขาก็สามารถอยู่ที่นี่ต่อได้ เขาก็สามารถที่จะไปคุยสัญญากับลิเวอร์พูลต่อได้ด้วยถูกไหมมันก็คงจะจริงด้วยแหละว่ามันเป็นสิ่งที่พอเดาได้อยู่แล้วว่าถ้ามางานนี้มันก็ต้องพ่วงด้วยว่าไปคุยกับลิเวอร์พูลต่อด้วยแต่เรื่องค่าเหนื่อย 500,000 ผมขอย้ำเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะว่าสื่อสายหงส์ทุกสื่อรายงานตรงกันว่าไม่เกิน 400,000 คืออย่างมากอะสิ่งที่เอเย่นซาร่าเรียกอะก็คือ 300,000 ถึง 400,000 โดยประมาณ อันนี้คือ range ของความเป็นจริงนะครับ ให้เข้าใจตรงกันประมาณนี้ส่วนข่าวลืออีกอันนึงนะครับที่ก็มีในช่วง2วัน 2 วันที่ผ่านมานี้เหมือนกันนั่นก็คือ นักข่าวคนนี้ครับชื่อว่าเอ็กเครมคูนูนะฮะ เขาเป็นนักข่าวสาย gossip ที่รายงานข่าวหวือหวาอยู่เรื่อยๆเลยแล้วครั้งนี้ก็รายงานเกี่ยวกับซาร่าแล้วก็เรอัลมาดริดนะครับเขาบอกว่ามาดริดเนี่ยวางแผนนะครับที่จะยื่นเอเดนอาซา บวกกับเม็ดเงินเนี่ย เพื่อเป็นการขอซื้อซาร่า เขาไม่ได้ระบุด้วยนะว่าจะซื้อมกราคมหรือว่าจะซื้อซัมเมอร์หน้า แต่ The Anfield Talk นะครับเป็น Twitter เจ้าหนึ่งที่ผมก็ติดตามอยู่เหมือนกันนะเขาก็เป็น Twitter น้ำดีเจ้าหนึ่งที่คอยจะกรองข่าวสารให้ด้วยซึ่งเขาก็มาคอมเมนต์ในใต้ข่าวของนักข่าวคนนี้เลยครับว่า อะไรเนี่ยฟาจิต้าซอส ฟาจิต้าซอสไม่รู้ว่าผมอ่านถูกอ่านผิดไหมแต่ว่ามันเหมือนผมลอง search ดูเขาน่าจะเป็นการเล่นคำมากกว่าใครมีความรู้เรื่องว่าไอ้ฟาจิต้าเนี่ยฟาจิต้าอะไรเนี่ยนะมันคืออะไร ลองบอกผมหน่อยแต่รู้แค่ว่า เขาน่าจะเล่นคำคือซอสเนี่ย ซอสที่เขาเขียนอย่างเงี้ยอันนี้คือซอสแบบ ที่แปลว่าข้อมูล แต่ซอส ที่พอ search ไปในเน็ตมันไม่มีคำนั้นหรอกมันมีแต่คำว่าซอสอีกแบบหนึ่งซอสที่เป็นซอสที่เราใช้ใส่ในอาหาร ผมว่าเขาน่าจะเล่นคำเพื่อให้รู้ว่าอันเนี้ยเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือไม่ได้เลยที่เชื่อถือไม่ได้เลยอารมณ์ประมาณนั้นเป็นข่าวแบบเชื่อไม่ได้ นะคือมันไม่ make sense อยู่แล้วครับแบบใช่ไหมเรารับรู้กันด้วย make แบบ ทำไมเขาจะต้องยื่นมาแบบนั้นแล้วคิดเหรอว่าลิเวอร์พูลจะรับอ่ะ ใช่ไหมครับแล้วก็แฟนๆในโลกออนไลน์ของลิเวอร์พูลขำกันใหญ่นะฮะพอเห็นข่าวเนี่ยก็ขำเลยว่าโอ้โห อาซานี่นะตอนนี้แบบมันเหมือนเป็นการ downgrade จากซาร่าไปแล้วอาซากำลังแบบเล่นไม่มั่นใจเลยอะไรแบบเนี้ยแบบเอามาทำไม ข่าวมั่วแล้วอะไรแบบเนี้ยส่วนใหญ่ก็ในโลกออนไลน์ก็พอจะเดาทางที่ นักข่าวคนนี้เขารายงานมาว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงได้นะครับ ทีนี้ครับ นะมาดูกันที่ สีสันแล้วก็ควันหลงนะครับที่เกี่ยวกับเกมที่เราเอาชนะวัตฟอร์ดเนี่ยมันมีจุดที่เราอาจจะขาดตกบกพร่องไปแล้วแบบมันเป็นสีสันจริงๆเดี๋ยวผมรวบรวมมาฝากกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อช่วยได้เช่นเดียวกับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเวนเน็ตนะครับก็ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าช่วยได้มีชนิดน้ำชนิดเม็ดสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจออนไลน์เบอร์โทรตามที่ในภาพนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยอ่ะมาไล่เรียงกันเลยนะครับ นะอย่างแรกเนี่ยแฟนๆบอลในโลกออนไลน์บอกว่าโอ้โหซาร่ายิงได้อย่างไรจากมุมมองนี้อ่ะเราดูมุมมองนี้ครับ เป็นมุมมองที่ซาร่าอยู่ท่ามกลางวงล้อมของคู่ต่อสู้แต่ซาร่า ออกมาจากตรงนั้นเลี้ยงหลบออกมาแล้วก็ ปั่นด้วยซ้ายของเขาได้อย่างไรโอ้โหสุดยอดจริงๆนะอันนี้คืออย่างแรก อย่างต่อมานะครับเทรนต์ก็แบบ เขาเรียกอะไรนะการฉลองประตูของเทรนต์ที่แบบวิ่งเข้าไปหาซาร่าไอตอนซาร่ายิงได้แล้วเทรนต์เข้าไปร่วมฉลองเขาบอกว่า react อันเนี้ยมันเป็นเหมือนการตอบแทนแฟนๆบอลของเราเลยว่าโอ้โห ซาร่าพี่สุดยอดจริงๆนะฮะ อย่างต่อมาก็คือแบบ แฟนๆก็ชมไปถึงเรื่องราวเกี่ยวกับ นี่ฮะ ฟันไดที่นิ่งเหลือเกินกับช็อตนี้ที่เราน่าจะจำกันได้นะครับช็อตที่ เขาเอาหัวโหม่งก่อนผมว่าเราเคยเห็นฟันไดอ่ะทำแบบนี้มาทีแล้วนัดไหนไม่รู้ที่เอาหัวโหม่งก่อนอะไรเงี้ย อันนี้ก็ทำอีกทีหนึ่งกึ๊กก็บังแล้วก็โอ้โหแบบโชว์คลาสเลยครับว่าเหนือชั้นนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ ฟีร์มีโน่ นะครับ หลายๆคนก็ รักไปที่ฟีร์มีโน่ว่าโอ้โหฟอร์มเริ่มดีนะช่วงหลังเริ่มกลับมาฟอร์มดีแล้วก็ณตอนนี้เนี่ย นอก จากซาร่านะที่นำเป็นดาวซัลโวร่วมกับเจมี่วาร์ดี้ยิงในพรีเมียร์ลีกนะ7ลูก แต่ว่าใน5อันดับแรกเนี่ยนะ มันเป็นนักเตะลิเวอร์พูลถึง3คนก็คืออันดับ1ซาร่าอันดับ2มาเน่อันดับ3ร่วมมาเน่แล้วก็อันดับ5โรเบโตฟีร์มีโน่ ทำไปทำมาฟีร์มีโน่ยิงไป4ลูกแล้วนะครับ หลังจากแฮตทริกเมื่อคืนนี้ นะ นั่นแหละครับก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ยังมีอื่นๆอีกครับที่นำมาฝากกันตอนที่ ฟีร์มีโน่ยิงได้เนี่ยฟันไดวิ่งมาดีใจท่าฟีร์มีโน่ด้วยอันนี้ก็คือ1อันนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายมีเทนแทงบอลทะลุช่องใช่ไหมเราเห็นกันอยู่นะครับ มีฟีร์มีโน่จ่ายบอลอย่างสวยเลยปาดเข้าไปเสาไกลลูกนี้น่าเสียดายมาเน่ยิงไม่เข้ายิงไม่ดีฮะ นะ แล้วก็มีลูกที่ แอนดี้โรเบอร์สันวิ่งตัดเข้ามาตรงกลางแบบอย่างโหดเลยวิ่งมาเอาบอลให้แล้วก็ส่งบอลให้กับซาร่าแล้วซาร่ายิงปั่นติดเซฟนะมีอีกหลายช็อตเรียกได้ว่าอันนี้คือสีสันที่นำมาฝากกันแล้วก็มาดูแกรี่ลีนิเกอร์ครับนะตำนานทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาก็ออกมาชมเลยว่าโอ้โหเทนฮาโนนี่ ในเกมที่เจอกับวัตฟอร์ดโชว์ศักยภาพในเรื่องของการผ่านบอลหลายต่อหลายลูกมากๆแทงบอลสวยมากๆแล้วเขาเชื่อว่าอังกฤษเนี่ย ต่อไปในอนาคตยังไงเทนก็จะต้องเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษในระยะยาวแน่ๆนะเขาเชื่อแบบนั้นนะครับแกรี่ลีนิเกอร์ ส่วนโรเบโตฟีร์มีโน่เนี่ยสถิติที่โหดของเขาคืออะไร คือตอนนี้เนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าในทุกรายการเนี่ยเขาได้ลงเล่นไป6เกม ยิงไป6ประตู ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นฟีร์มีโน่เป็นคนที่มีความเฉียบขาดหรือว่ายิงประตูเป็นกอบเป็นกำได้ขนาดนี้ ใช่ไหมมักจะมีจุดเด่นในเรื่องของการเชื่อมเกมปิดทองหลังพระแอสซิสต์ให้เพื่อนมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ยิงไป6ดอกจาก6ประตูในทุกรายการทั้งแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีก แล้วก็ถ้านับค่าเฉลี่ยแบบ จากจำนวนนาทีที่ลงเล่นเนี่ยฟีร์มีโน่ลงเล่นไป238นาทีนะครับ ยิงไป6แล้วถ้าหารออกมาแล้วเนี่ยก็คือยิงทุกๆ34นาทีคือปีนี้มีอาการบาดเจ็บด้วยมีอะไรด้วยแต่เวลาลงมาเป็นสำรองหรือว่าเวลาได้รับโอกาสลงก็มักจะยิงได้ เป็นปีที่ประหลาดสำหรับฟีร์มีโน่ที่ ในเรื่องของการแอสซิสต์การทำเกมทำได้น้อยลงแต่การยิงประตูกลับทำได้บ่อยขึ้น นะ มาดูอันนี้กันบ้างนะครับเป็นนี่ฮะ นะ ในช็อตที่มาเน่ครับนะเมื่อวานเนี้ย ตอนที่มาเน่ยิงประตูได้นะครับและตอนที่มาเน่วิ่งไปดีใจนะครับเราลองอ่านปากของมาเน่นะ คือมีฝรั่งเขาอ่านให้แล้วล่ะว่ามันอ่านว่า come on king นะเหมือนกับเนี่ยวิ่งมาดีใจกับซาร่าใช่ไหมแล้วก็ come on king ปักแล้วเอาหกกระแทกกันก็เหมือนกับตัวมาเน่ก็เรียกซาร่าว่าเป็น king เหมือนกันอ่ะเหมือนกับที่แฟนๆบอลเรียกกันว่า The Egyptian King อ่ะนะครับก็คือ ราชาแห่งอียิปต์อ่ะ แม้แต่มาเน่ก็เรียกซาร่าว่าอียิปต์เหมือนกันแล้วผมว่าปฏิกิริยา reaction ที่ผมพูดไปตั้งแต่หลังเกมแล้วว่า เอ้ยผม happy นะการที่เห็นซาร่ากับมาเน่เล่นในสนามแล้วเล่นเพื่อกันมากยิ่งขึ้นอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญมันดูเหมือนว่า เขาทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่แบบกลับมาแน่นแฟ้นกลับมาดีแบบดีกว่าเมื่อก่อน 2-3 ปีที่ผ่านมา ปี 2 ปีที่ผ่านมาที่แบบมักจะมีพ่อแง่แม่งอนกันอ่ะ นะแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซาดิโอมาเน่ครับก็ถูกเว็บไซต์เป็นทางการของลิเวอร์พูลถามด้วยถึง ให้พูดถึงซาร่าหน่อยนะ มาเน่ก็พูดถึงซาร่าแบบนี้ครับว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่า ซาร่าสามารถแบบพาบอลขึ้นมาได้อย่างไรเขาแสดงให้เห็นแล้วตั้งแต่เกมที่เจอกับแมนซิตี้นะที่ลากบอลขึ้นมาแล้วก็ยิงประตูลูกนั้นอะได้อย่างสุดสวยเลยแบบ ลากขึ้นไปยิงอะนะเรารู้ดีอยู่แล้วว่าซาร่าเป็นผู้เล่นที่เก่งเพียงไหนนะครับเรา happy ที่ กับเขาจริงๆที่เขายิงประตูได้นะครับมาเน่ยังบอกได้ว่าเราทุกคนในทีมไม่เซอร์ไพรส์นะพวกคุณแฟนบอลนักข่าวหรืออะไรก็ตามพวกคุณอาจจะเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับซาร่าแต่เราอะรู้ดีถึงคุณภาพของซาร่าอยู่แล้ว นะครับและผมพูดอยู่เสมอว่าการที่ผมได้เล่นร่วมกับซาร่าหรือว่าฟีร์มีโน่พวกนี้มันเป็นเรื่องง่ายอยู่แล้ว ที่จะเล่นด้วยเพราะว่าพวกนี้สองคนนี้เป็นสองนักเตะที่เก่งมากๆเล่นด้วยได้อย่างสบายใจเลยนะครับ และเราทุกคนก็พยายามทำงานกันอย่างหนักแหละเพื่อสานฝันในปีนี้คือการไปสู่แชมป์ให้ได้อีก อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของมาเน่ที่ก็ชมซาร่าแบบตรงไปตรงมานะครับ มาดูกันที่อันนี้กันบ้างนะครับชูอาเมนี่นะฮะ ออริยองชูอาเมนี่เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งนะครับของทางโมนาโก ล่าสุดเนี่ย ESPN นะครับเขาก็รายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจชูอาเมนี่ scout ดูฟอร์มอยู่จริงๆโดยมีลิเวอร์พูลมีแมนเชสเตอร์ซิตี้มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ให้ความสนใจมิดฟิลด์คนนี้คือมิดฟิลด์คนนี้นอกจากเป็นตัวหลักแล้วก็เป็นตัวเก่งของโมนาโกแล้วนะครับล่าสุดก็ติดทีมชาติชุดใหญ่ของฝรั่งเศสด้วยแล้วก็ทำผลงานได้ดีเลย นะครับแต่ว่าผมเข้าไปอ่านมาแล้วในต้นฉบับ ESPN เขาเหมือนจะพูดหลักๆไปที่แมนยูไนเต็ดว่าแมนยูไนเต็ดอะจริงจังมากกว่าเพราะว่า ต้องการหาคน มาร่วมทีมมาช่วยแบ่งเบาภาระของทางป็อกบาอะไรแบบนี้แล้วก็อาจจะเอามาเป็นตัวแทนด้วยถ้าเกิดป็อกบาไม่ต่อสัญญาอารมณ์ประมาณนั้น แต่ ลิเวอร์พูลเหมือนโดนโยงไปด้วยว่าก็จับตาดูดาวเตะ มิดฟิลด์ดาวรุ่งคนนี้ไว้อยู่ด้วยนะครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันได้ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์กดแชร์วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ